สวัสดีค่ะ ตัดผมม้าอยากเป็นเด็ก มีความรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นเนาะ เนาะใช่ป่ะ เออว่ะใช่สวยขึ้นจริง หลงตัวเองอีกแล้ว ชัญพัชชอบหลงตัวเองตลอดเวลาเลย กินมากไม่ได้ไปร้อยไหนมายังตึงอยู่ เหลือฉีดโบท็อกซ์ยังไม่ได้ไปฉีดเลยเนี่ยนี่นี่นี่ตีนกามาเต็มแล้ว นี่ยังไม่ได้มาเต็มที่เป็นม้าเป๋ๆเนาะ อยากจะลองตัดแบบม้าเลยอะแต่ใจไม่กล้า เพราะว่าตัดแบบม้าจะต้องแบ่งผมมาหนากว่านี้มาเยอะกว่านี้อะ โอเคแค่นี้ก็พอเนาะ สวยแค่นี้พอละ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย